นั่งเก้าอี้ของเรานะครับก็คงจะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลาและก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่สกลนะครับเด้อ
พี่น้อง ที่เดินทางมาร่วม
ตอนนี้กับลุงตู่ก็ เดินทางมาฮอดแล้วครับ บ้านสามขาครับ มาช่วยงาน
ช่วงนี้ก็มี
งานศพพี่ชายของเจ๊พรพิรดีครับ
แต่งเรียบร้อยนะครับ
นำทีโดยบอสโจก็มาครับในความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยครับเด้อ ปาอำนาจบอสโจ สอ พ่อใหญ่คนเลี้ยงช้าง
เก้าอี้ด้านหลัง
<laughs> แล้วก็
ช่วยกันนะครับทางเจ้าภาพของเรา
ทีมงานบ้านเพลงครับทีมงานบ้านเพลง
ครับช่วยกันทางเจ้าภาพของเรา
ครับผม
ช่วงนี้เราก็กำลัง
อ้าวนี่หน้า
จัด
ว่าไงนี่หน้า
ระเบียบ นะครับในการให้บริการพี่น้องของเรา นะครับเราได้แต่งตั้งคณะกรรมการดูแล เมนนะครับคณะกรรมการ
<laughs> เออ
สถานที่วัสดุครุภัณฑ์ ของทางวัดนะครับแล้วก็
อืม
ในการพัฒนาปรับปรุงต่างๆด้านต่างๆเราก็จะช่วยกันนะครับมีคณะกรรมการ
เรื่องบรรยากาศจังหน่อยครับพี่น้อง
ที่จะมาให้บริการพี่น้องของเรา
วันนี้แม่สุภาพไม่ได้มาวันนี้ครับ
อย่างเต็มที่เท่าที่เราจะ
ครับไม่ได้มาไม่ได้มา
มีความสามารถทำได้ นะครับแต่วันนี้ก็คงยัง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับท่านอาจจะมองไปทางด้านทิศใต้
<laughs>
เมื่อก่อนมีป่ารกตรงนี้
กลัวอะไรลำเพื่อนกลัวอะไร
พอดีนโยบายทาง
เพื่อนกับเคียงคัดอยู่นะครับแถวท่านนี้
พระอาจารย์ นะครับเจ้าวาดวัดป่าของเราก็บอกอยากให้
ถือว่า ไอ้ตรวจ แมสแล้วก็อีหยังก็
พื้นที่ให้ดูดีขึ้นมา
ยิ่งสแกนแล้วก็มีเจลล้างมือครับพี่น้องโอ้รายการ
ตรงนี้ก็คงต่อไปอนาคตก็คงจะ
ให้ความต้อนรับโควิดอย่างดีอยู่ครับพี่น้อง
ใช้ดินถม
อะไรต่อปามนาจเนี่ย
ใช้ดินถม อันนี้ก็คงขอความอนุญาต
เข้าข้างในบ่
ขออนุญาตจากพี่น้องไว้ล่วงหน้าครับ
ตอนนี้บอสโจครับปข้อง่ายครับคนเรื่องสร้างนั่งเป็นประธานข้างหน้าไปแล้วครับ ช่วยงานมันช่วยงานครับ โอ้ห่างจากบ้านคนไกลครับบัดนี่ครับ
เก้าอี้ของเราก็คงจะ อยู่ในระยะนะครับก็ขอกราบอภัย คือระยะห่างที่ทาง คณะทีมงานของเราจัดเอาไว้ให้เว้นระยะห่าง ส่วนที่เหลือศาลาธรรมสังเวชหลังใหญ่ นะครับมีที่นั่งพอที่จะ
เมื่อเช้าหลังจากที่ว่าไปเฮ็ดบุญ
นั่งได้
ปริวาสกรรมเสร็จแล้วก็ มาฮอดป้ากับพามาก็มารับมาเลยครับพี่น้องยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับเดินทางมาเลยครับ <laughs> ใช้เวลาเดินทางเกือบ2 ชั่วโมงมาฮอดนะ ขอแสดงความเสียใจกับพี่ชายของ นางเอกพรพิรดีด้วยครับเด้อ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าบ่ละครับสู่ภพภูมิที่ดี
วิดีโอ
ครับ วันนี้วัน เสาร์ ที่ 26 เดือนธันวาคมพุทธศักราช2563 ครับ ขณะนี้เวลา
บ่าย 2พอดี
บ่าย 2 โมงพอดีครับพี่น้อง
อีก 5 นาที
ตรงนี้ก็ ต้อง
เดินทางมาช่วยการช่วยงาน งานเป็นงานตายงานขาวดำบ่
นะครับความเรียบร้อย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับในโอกาสที่กำลังเตรียมความพร้อมกับผมขออนุญาต
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธี
นำเรียนสำหรับ พิธีการนะครับในการประกอบพิธีฌาปนกิจในวันนี้นะครับ
ไปกรอบแบบไหน
เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็คงจะเข้าสู่พิธีทางศาสนาไหว้พระรับศีล มาติกาบังสุกุลพระลิกากรวดน้ำรับพร หลังจากนั้นทาง
คนลายอยู่ครับพี่น้อง
เจ้าภาพก็จะมอบเงินให้กับสาธารณประโยชน์เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน
อ้าว
และต่อจากนั้นจะเป็นการมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้วายชนจากกองทุนต่างๆซึ่งทางเจ้าภาพได้เตรียมไว้แล้วนะครับ
พอเขาใหญ่ก็มาด้วย
แต่จากนั้นจะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุลและผ้าไตรบังสุกุล ตามลำดับ นำเรียนประวัติของผู้วายชนสงบนิ่ง เจ้าภาพขอบคุณท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทร์ประชุมเพลิงในโอกาสสุดท้าย ก็ขอนำเรียนสำหรับพิธีการของเราในวันนี้นะครับ
ศาสนาทางพิธีก็คล้ายๆกันกับบ้านแถวบ้านลุงตู่ครับแต่สกลนครก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องคือกันนี่แหละ
ครับ ช่วงนี้ก็คงจะ พร้อมนะครับ สำหรับวันนี้นะก็ได้รับเกียรติจากท่าน มณชัย นาวงศา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14 ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามให้เกียรติเป็นประธานในพิธีตรงนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึง บริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อย ช่วงนี้ก็คงจะเข้าสู่พิธีทางศาสนา กราบนมัสการพระคุณท่านทุกรูป สามเณรหน้าไฟที่เคารพ เรียนท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติญาติพี่น้องที่เคารพครับ กระผมนายสุรชัยอาหารวันนี้ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่พิธีกรในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อ สุพิษยุบลเนาผู้วายชน ลำดับจากนี้ไปก็คงจะเข้าสู่พิธีทางศาสนา ไหว้พระรับศีลโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอได้เชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ
เบิ่งบรรยากาศ
เรียนเชิญท่านมานะชัยนะครับนามวงศาผู้ใหญ่บ้านหมู่
โดยรอบครับพี่น้อง
14 ตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญครับ ประโยชน์เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนนะครับซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดเตรียม ปัจจัยนะครับ ที่จะมอบให้กับวัดและก็หน่วยงานตามที่กระผมจะได้นำเรียนในโอกาสต่อไปนี้นะครับ เชิญเจ้าภาพครับเชิญ เชิญครับ เชิญครับเชิญครับ ตัวอย่างครับ การมหาชนตำบลสามขาเป็นตัวแทนมอบเรียนเชิญครับ
หลังจาก พระสงฆ์เพิ่นได้ทำพิธีเสร็จแล้วครับบัดนี้ก็เพิ่นก็ มาเจ้าภาพก็มารับมอบเงินครับ จาก ไอ้ ส่วนต่างๆนะ ตอนนี้ก็กำลังจะมอบ ทำการรับมอบเงินอยู่ครับ
ครับขอบคุณครับ และ กองทุนจาก ขอเชิญคุณหนุ่มโจ
เสร็จจากนี้ไปก็เพิ่นก็สิอ่านประวัติแล้วก็
ยมนินทร์นะครับ แล้วก็คุณอนงนุช
วางดอกไม้จันทน์
นามวงศาผู้บริหาร คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้วายชน นะครับคณะทีมงานของ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วงนี้ถ้ามีงาน บังเอิญมีโควิดที่จริงแล้วสามขาก็จะไป จ้างมาฉลองเจ้าปู่ แต่บังเอิญเจ้าปู่ปิดนะครับขอบคุณมากครับ ครับก็คงเรียบร้อยนะครับช่วงนี้ก็เชิญทางเจ้าภาพพักผ่อนครับ ครับตำบลบ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ทีมงานสาวน้อยครับ
คณะของ
ขึ้นมาทอดผ้า นำทีมโดยปามาศ
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันนี้ท่านมาร่วม ทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ
คุณพ่อสุพิษยุวนโน
ร่วมให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลกับ งานในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณครับ ชุดต่อไปครับ ขอเชิญคุณพ่อ บุญศรี
เอาพี่น้องหลังจากที่ว่ารอการบังสุกุลก็ มาถามมันข่าวๆประวัติของวัดนี่จักหน่อยนะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น หลวงตาไอ้เป็นคนจ้ำครับ
เออหลวงตา
เป็นปู่เขาฮ้องว่าจั่งใดก็
หลวงตาสี
เป็นหลวงตา
หลวงตาสี
คนเลี้ยงปู่เลี้ยงอันนั้นบ่ครับ
เออเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นมาอยู่เนี่ย
บ้านนั้นพ่อได้ไหม
ฮะ
พ่อได้ไหมเป็นหยังก็
ผมเป็นอันเฒ่าจ้ำเฒ่าจ้ำเจ้าปู่นี่ล่ะ
เฒ่าจ้ำ โอ้เป็นเฒ่าจ้ำ
อืม
มาถามประวัติจากเฒ่าจ้ำ
เออ
คนเก่าคนแก่ในบ้านสามขานะครับอันนี้ห่างจากบ้านสามขามาประมาณเกือบ2 โลนะครับเนาะ
ครับครับ
วัดป่าเป็นวัดป่าครับ
ประมาณโลกว่าๆนะ
โลกว่าๆเนาะ
ครับครับโลกว่า
แต่ก่อนนี่คือเห็นภาพบักใหญ่มันเป็นจังไดครับพระใหญ่นะครับเพิ่น
พระใหญ่นั่นเพิ่นมาถวายให้ ผู้เพิ่นเอามาน่ะเพิ่นมา จักเพิ่นเอาไว้ไสดอกเขามาถวายแต่กี้มันมีกุฏิอยู่ 11กุฏิ
ขอบพระคุณนะครับท่านของท่านให้เกียรติทอดผ้าไตรบัง
เริ่มแรกเพิ่นมาตั้ง
โอ
มีคนใจบุญมาสร้างอยากให้พระ
้
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
สัญจรมาอยู่
แต่ก่อนหม้องนี้สิเป็นป่าช้า
ครับลำดับจากนี้ไป
เป็น
บ่ครับ
จะเป็นการทอดผ้า
ปราสาท
เวลา
ไตร
เอามาเผาก็หามมาแต่บ้านมา
ชุดสุดท้าย
หามาแต่บ้านนี่ล่ะแต่ก่อนตั้งแต่
เผาไว้หม้องนี้ แต่ก่อนเนาะ
ซึ่งวันนี้ทาง
โบราณเฮา
โอ้
เจ้าภาพได้รับเกียรติจาก
มาฝังมาเฮ็ดเมรุเฮ็ดหยัง ก่
คุณมณชัยนามวงศาผู้บ้าน
อไม้ก่อฟืนนี่ล่ะคือแต่พ่อที่แม่เฮาเฮ็ดนี่ล่ะ
หมู่
อยู่ในบ้านก็มีวัดอยู่แม่นบ่ครับ
บ้านแพงตำบล
ก็มีตัววัด
โอ
บ้านแพงอำเภอ
้
มันเป็นวัดบ้าน
โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
เป็นบ้าน
อันนี้เพิ่นมาสร้างประมาณจัก
ซึ่งเป็นน้องเขยของผู้วายชนวันนี้ให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุล
10 ปีละมาสร้าง
คนที่มาอยู่อันพระเพิ่นมาอยู่เนี่ยเพิ่นนั่งสมาธิเพิ่นว่าอั่น อยากได้พระกับฆ้องบ่ครับ
ขอกราบนิมนต์หลวงตาบุญตาขันติธโรเจ้าวาดวัดโพใจสามขา
พญานาคอยากได้พระกับของ
เออเพิ่นก็เลยขุด
เป็นผู้พิจารณาชักผ้า
เพิ่นเลยเฮ็ดให้เพิ่นเลยเอาลงเอาฝัง
ไตรบัง
ฝังพระบักใหญ่ไว้นั่นบ่ครับ
ฝังพระใหญ่กับของแหน่มูลสารผูกพิภาษาเก้าวัดเนาะเอามา
โอ้ ทั้งพระทั้งฆ้องบ่ครับ
ทั้งพระทั้งของทั้งบาท
ฆ้องหลายเท่าใดฆ้องนี่ครับ
ของประมาณจัก ใหญ่เติบเด้อของวัดรอบประมาณจัก 500-600 พุ่นน่ะ
โอ
วัดรอบ
้
600 เมตร ใหญ่
แสดงต้องเอาแมคโครมาขุดบ่ครับเลยครับ
เออซ้ำนั่นน่ะซ้ำนั่นน่ะนี่
โอ้
ซ้ำติดตั้งอยู่
ของง่ายตัวนี้500-600 หน่วยบ่พี่น้อง
ของใหญ่ ของทองคำ
ว่าพญานาคจะได้ขุดฝังไว้ครับ
เออของทองคำ
บัดนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังฝังอยู่แม่นบ่ครับ
เอาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นหมดทั้งพระทั้งของน่ะ
ของบ่ทันเอาขึ้นเลยเพิ่นว่ามันบ่มีของ
โอ้
ผมผู้ลงมันมี
เออจักปีแล้วฝังมานี่ครับ
บ่ทันพอปีดอก เพิ่นเลยมาเสีย
ที่
ยาคู่ผู้เพิ่นฝังเพิ่นตาย
อ๋อ ครับ
ตายบาดพระมาอยู่ใหม่เพิ่นก็เลย ว่ามันสิเดือดร้อนหยังเพิ่นเลยเอาขึ้น มันบ่แม่นแนวว่า
อืม
ดอกเรื่องมันวุ่นวายกันวนถีบ
เอาพ่อขึ้นมาก็เลยวุ่นวาย
บ่แล้วแต่บ่เอาขึ้นเพิ่นว่ายามคนตายหลายเนาะ
โอ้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 
ฝังพระ เราฝังเราก็มาเสียตัวมาตาย
แต่หลังจากที่ฝังแล้วก็ตายเลยบ่ครับ
มาป่วยมาหยังเราเป็นโรคตับ
โอ้
นั่นดอกพ่อใหญ่ศรี
พ่อใหญ่ศรีผู้มาสร้างวัดเนาะ
ที่ว่าศรีคนมาจากคนนี้ทั้งภูมิราไสย
โอ้อันนี้ประวัติของอันนี้วัดนี้นะครับเนาะ
มาตั้งวัดอยู่ เราก็เก่งบ่ย่อยเด้
อืม
เราก็ว่าเราโศกโซนมาเจ้าเจืออยู่
ครับ
ผมมีธรรมะบูรณะพระถักเลย
โอ้
เป็น
อันคนเราเกิดมาในเบื้องต้น
ผมเป็นพระเป็นหยังเป็นเทศวัดเทศ
แล้วก็วนแจกแจง
พระใหญ่พระน้อยพระนอนแม่นเบิด
ให้แลเห็น
ครับครับ
หลังจากผมก็มาไก่เขาเจ้าเลย
ส่วนตอนกลางทุกอย่าง
อืม
ตามความจริง
เดี๋ยวจังจะน้อยจังพาพี่น้องไปเบิ่งครับพี่น้องพระใหญ่พระนอนครับพี่น้อง
แจ้งประเด็นตอนท้าย
นั่นพระใหญ่พระนอนมาสร้าง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็รู้สึกว่าสิโดดแล้วพี่น้องเด้อ ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อเบิ่งแล้วหมดแล้วก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ
ครูปริญญาอ่านใจศรี ครูชำนาญการพิเศษจากโรงเรียนสา
แต่เจ้ามาเห็นไหมผมก็เลยมาไก่
พัทลุง
ครับ
เป็นผู้ให้เรียนประวัติ
เอาโอเคครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อสบายดีสุขสุขคนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับ สวัสดีครับ